ชาดก ห้าร้อย ชาติ กาญจนักขันธชาดก ชาดกว่าด้วย ธรรมะมีค่าดั่งทองคำ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในพุทธกาลสมัยนับตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยา จนกระทั่งตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ อุรุเวฬาเสนานิคม และออกสั่งสอนเวไนยสัตว์เผยแผ่พระพุทธศาสนากว้างไกลออกไปจากมคธรัฐ จนทั่วทั้งภารตะประเทศนั้น นับตั้งแต่นั้น ชมพูทวีปก็แตกตื่นขึ้นและยอมรับความจริงแห่งอริยสัจ จนมีกุลบุตรทุกวรรณะต่างพากันมาขอให้ทรงอุปสมบทในพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย มานพผู้หนึ่งสนใจศึกษาพระคัมภีร์และเป็นศิษย์นักบวชมาหลายศาสนา ดำรงตนอยู่ในพรหมจรรย์อย่างดีอยู่ช้านาน แต่ยังไม่อาจพบคำสอนใดให้เลื่อมใส เฮ้อ ยุบหนอพองหนอ ไยเรายังมีกิเลสอยู่ได้หนอ เฮ้อ อุ๊ยตาย ดูสิขนาดเดินตามอาจารย์อยู่อย่างนั้น ยังอดเหลียวมองเราไม่ได้ เรานี่เสน่ห์แรงจริงๆ นี่แม่นาง ข้ามองอาหารในถาดท่านต่างหากเล่า ข้าไม่ได้มองท่าน ข้าหิว ครั้นเมื่อได้มีโอกาสร่วมฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอกาสหนึ่งเข้า ก็บังเกิดจิตนิยมเลื่อมใสขึ้นทันที ความสงสัยในการเกิด การเป็นอยู่ การดับสูญ ก็กระจ่างสิ้น จนมีศรัทธาแรงกล้า ต้องการจะบรรพชาอุปสมบท เมื่อผ่านการทดสอบแล้ว สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงโปรดให้พระอุปัชฌาย์นั้นรับไปอบรมพระธรรม แล้วให้พระวินัยต่อไป ไม่ทันครบพรรษาดี ภิกษุใหม่ที่ตั้งใจบวชนั้น ก็หมดความร่าเริงใฝ่รู้ลง เหตุเพราะหัวข้อธรรมนั้นมีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เมื่อรวมกับพระวินัยอันเป็นศีลของภิกษุอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อ ที่พระอาจารย์เคี่ยวเข็ญให้จดจำเพิ่มขึ้นอีก ความมุ่งมั่นจึงกลายเป็นความห่อเหี่ยว จนถึงขั้นสมเพชตัวเองไป เออ อนิจจา ศีลมากมายถึงขนาดนี้ เราคงจะจำไม่ได้หมดแน่ๆ เอ้ย เรานี่ช่างไม่เอาไหนจริงๆ ตัดใจเสียดีกว่ากระมัง ในที่สุดก็ถึงขั้นขนเอาเครื่องบริขารรวมทั้งพระคัมภีร์เพื่อศึกษาธรรมะทั้งหมดมาคืนให้พระอุปัชฌาจารย์ เพื่อกราบขอลาสิกขากลับบ้านเดิม เหตุใดท่านจึงตัดสินใจเช่นนี้เล่า ลองไตร่ตรองให้ดีก่อนสิ ไม่ละพระอาจารย์ หัวของกระผมไม่ไปจริงๆ ผมมันช่างไม่เอาไหน ไม่คู่ควรที่จะบวชอีกต่อไปแล้ว ขอกระผมลากลับบ้านเถอะนะพระอาจารย์ ทุกข์ตรมอันเกิดในจิตใจของภิกษุหนุ่มนั้น เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทราบสัมผัสรู้ได้ด้วยพระญาณที่ทรงโปรดเวไนยสัตว์เป็นปกติในรุ่งอรุณหนึ่ง จึงมีพระกรุณาธิคุณให้พระอุปัชฌาย์นำศิษย์ใหม่นั้นเข้าเฝ้า ดูก่อนภิกษุ เหตุใดเธอจึงบอกศีลลูกศิษย์มากนักเล่า ภิกษุนี้อาจรักษาศีลได้เท่าใด ก็พึงให้เขารักษาเท่านั้นเถิด พระบรมศาสดาทรงใช้วิจารณญาณต่อผู้หมดกำลังใจด้วยวิธีผ่อนปรนง่ายๆ ภิกษุเอ๋ย ถ้ามีศีลเพียงสามข้อ เธอจะรักษาได้หรือไม่ ได้พระเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้น เธอจงอย่าสึกเลย จงรักษากาย วาจา ใจ ไม่กระทำชั่วทั้งสามข้อนี้เถิด ขอเพียงแค่สามข้อนี้เท่านั้น พุทธวาจานั้นดุจดังแสงตะวันแหวกม่านเมฆอันดำมืดออกจากจิตใจภิกษุหนุ่ม และแล้วความร่าเริงในการปฏิบัติธรรมก็กลับมาอีกครั้ง ภิกษุนั้นกราบสมาทานศีลสามข้อ ไปปฏิบัติอย่างปลื้มปิติ นับแต่นั้นมา จากหลายหมื่นข้อ เหลือเพียงสามข้อ คราวนี้ไม่มีปัญหา ง่ายๆ แบบนี้เราต้องทำได้แน่ๆ ดีจัง จะได้ไม่ต้องสึกด้วย ความเปลี่ยนแปลงของภิกษุใหม่นำไปสู่ผลสำเร็จทางการปฏิบัติอย่างรวดเร็ว จนสามารถประคับประคองจิตใจ ไปบังคับกายไม่ให้คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ได้โดยผ่องแผ้ว ไม่นานนัก ก็เข้าสู่มรรคผลแห่งพระอรหันต์ได้อีกรูปหนึ่ง ข่าวของภิกษุใหม่ผู้ร้อนรนจะสึก กลับสำเร็จอริยมรรคเป็นอรหันต์ด้วยพระปรีชาสามารถของพระพุทธองค์ ได้แพร่หลายไปทั่วเชตวันมหาวิหารในเวลาต่อมา พระพุทธองค์ทรงพระปรีชาจริงๆ ทำให้ภิกษุใหม่นั้นกลับมาศึกษาธรรมะได้จนกลายเป็นอรหันต์จนได้ ช่างน่ายินดียิ่งนัก เสียงสาธุการพระกิตติคุณนี้ดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย พระบรมศาสดาปรารถนาให้สาวกทั้งหลายรู้ค่าแห่งพระธรรมมากขึ้น จึงทรงตรัสว่า มิใช่แต่ในเฉพาะบัดนี้เท่านั้น ที่ภาระแม้จะมากมาย เราก็แบ่งโดยส่วนย่อยให้เป็นดุจของเบาๆได้ แม้ในกาลก่อน บัณฑิตได้ทองแท่งใหญ่ มีค่าดุจธรรมะ หนาและหนักดังศีลของภิกษุนี้ ก็ยังแบ่งย่อยจนยกไปได้สำเร็จ จากนั้นจึงทรงระลึกชาติ ครั้งนั้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสกาญจนักขันธชาดกไว้ดังนี้ ในชายแดนแคว้นกาสี อันมีพาราณสีเป็นมหานครนั้น กาลก่อนยังมีชายชาวนาผู้ขยันขันแข็ง หักล้างถางพง ปลูกข้าวสาลี เลี้ยงตนและภรรยาอยู่อย่างประหยัดอดออม ท่านพี่ พักทานข้าวก่อนเถอะค่ะ น้องเตรียมอาหารมาให้แล้ว ได้จ้ะน้องหญิง อร่อยไหมคะท่านพี่ ทานให้หมดเลยนะคะ จ้า พี่จะกินให้หมดไม่เหลือข้าวสักเม็ดเลย โถ ก็เราทำนา ปลูกข้าวกันมาอย่างยากลำบากนี่จ๊ะ จะกินทิ้งกินขว้างได้อย่างไร เดี๋ยวท่านพี่ทานอิ่มแล้วไปไถที่แปลงหม่อนอีกนะคะ น้องมีน้ำผลไม้หวานๆชื่นใจ เป็นรางวัลให้ด้วยนะคะ จ้า ปีนี้เราจะขยายที่นาไปทำแปลงนั้นด้วยเลยดีไหมจ๊ะ ที่ดินแปลงที่ว่านี้แต่เดิมเป็นที่อยู่ของเศรษฐีผู้มั่งคั่งมาก่อน แต่ได้โยกย้ายหายไปนอกแคว้นนานมาแล้ว ชายชาวนาได้จัดการกับวัชพืชและสิ่งกีดขวางต่างๆจนเรียบร้อย ก็เตรียมแอกและไถไว้พร้อม เพื่อไถพลิกหน้าดินครั้งแรกในวันต่อไป ชาวนาลงมือไถแต่เช้า จนกระทั่งบ่ายคล้อย ผ่านไถที่ขุดลงไปในดินก็กระแทกเข้ากับของแข็งบางอย่างในดิน อุ๊ย แย่ละสิ ไปไถถูกอะไรเข้าละเนี่ย ชายหนุ่มวางคันไถลง แล้วลงมือขุดคุ้ยดินตรงนั้นขึ้น ก็ปรากฏแสงสีทองเหลืองพร่างพรายขึ้นมาอย่างน่าตะลึง นี่มันอะไรกันเนี่ย เราไปไถเจออะไรละเนี่ย น่าประหลาดใจจริงๆ ทำไมมันถึงได้มีสีเหลืองผ่องอำไพขนาดนี้เนี่ย วัตถุแข็งนั้นแท้จริงแล้วเป็นทองคำแท่งใหญ่ ที่เศรษฐีฝังทิ้งไว้นานมาแล้วนั่นเอง ชาวนาไม่อาจยกขึ้นมาแล้วนำกลับไปที่บ้านได้ทั้งหมด จึงเอาดินฝังกลบไว้อย่างเดิมก่อน โอ้ย หนักขนาดนี้ จะเอาไปหมดได้อย่างไร ขอคิดก่อนดีกว่า ว่าจะทำอย่างไรดี เอ เราคนเดียวก็คงแบกกลับบ้านไม่ไหวแน่ๆ เขาใช้เวลาที่เหลือคิดตรึกตรองอย่างรอบคอบ และหาวิธีเก็บรักษาทองคำอย่างชาญฉลาดได้ที่สุด อืม เอาไว้ใกล้ค่ำอีกหน่อย เราค่อยมาขุดทองแท่งนี้ขึ้นมาใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วน สำหรับใช้ตามประสงค์ได้สี่อย่าง ส่วนที่หนึ่ง เราก็เอาไปขาย เอาไว้เลี้ยงชีวิต ส่วนที่สอง เราก็เก็บเอาไว้ทำทุน แล้วส่วนที่สาม นำไปทำบุญให้ทานสร้างบารมี ส่วนที่สี่ เราก็ฝังไว้ เอาไว้ใช้ยามขัดสน เจ็บไข้ดีกว่า อืม เอาตามนี้แล้วกัน จากนั้นชายหนุ่มก็ได้ตัดทองคำแท่งใหญ่ให้ย่อยออกเป็นสี่ส่วน แล้วนำกลับไปใช้ที่ส่วนได้ โดยไม่ต้องกังวลว่า ในแต่ละวัน ทองที่ฝังไว้จะสูญหาย ที่สำคัญคือ เขาไม่เคยแพร่งพรายเรื่องนี้ให้กับใครได้รู้ แม้แต่กับภรรยาของตนเอง นานวันเข้า ก็ค่อยนำไปจับจ่ายซื้อของและบำรุงครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อย ว้าว นี่มันผ้าบางพาราณสีนี่ท่านพี่ น้องอยากได้มาตั้งนานแล้ว ท่านพี่ซื้อมาให้น้องหรือคะ ขอบคุณมากนะคะ สามีนี่น่ารักจริงๆเลย ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากน้องหญิง น้องหญิงดูแลพี่มาเป็นอย่างดี เอาไว้วันหลัง พี่จะซื้อของสวยๆมาฝากน้องหญิงอีกนะจ๊ะ จริงเหรอจ๊ะ ท่านพี่ขอบคุณมากนะคะ พร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงฐานะ ชายหนุ่มก็ยังขยันขันแข็งทำงานไร่นาอยู่เป็นปกติ และความลับเรื่องทองคำสูงค่าที่ฝังอยู่นั้น ก็ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องหวาดระแวง กลัวภัยจากโจรผู้ร้ายยังไงล่ะ ไปไป ไปกันเถอะพี่โค ออกแรงไถนากันเถอะ ถึงจะมีทองมากมาย แต่คนอย่างเราก็ไม่เคยลืมกำพืชตัวเองอยู่แล้ว แม้พูดแล้วภูมิใจตัวเองจริงๆ หลายปีผ่านไป กระท่อมเก่าๆก็ค่อยๆกลายมาเป็นคฤหาสน์ที่มีเจ้าของใจบุญสุนทาน และทำงานหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตด้วยวิธีดำเนินชีวิตที่มีแบบแผน น่าเจริญรอยตามอย่างยิ่ง ถึงเราจะสุขสบายร่ำรวยเพียงใด แต่เรื่องทำบุญทำทานเนี่ย เราต้องประพฤติไม่ให้ขาดนะน้องหญิง ทราบแล้วค่ะท่านพี่ ท่านพี่เนี่ย ทั้งหล่อทั้งขยัน แล้วก็ทั้งใจดีมีเมตตา น้องปลื้มปลื้มมากค่ะ ท่านพ่อท่านแม่ มัวแต่คุยกันอยู่ได้ เดี๋ยวชิ้นแรกลูกเป็นคนถวายเองนะ การใช้ชีวิตและการจัดการกับปัญหาทั้งหลายนั้น ควรแบ่งย่อยเรื่องใหญ่ออก เพื่อแก้ไขเป็นส่วนๆ จะทำให้สำเร็จได้ง่าย ดุจชาวนาที่จัดการแบ่งทองคำแท่งใหญ่นี้ ในพุทธกาลสมัย ชาวนาหนุ่มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ